53 สกวาทีถามว่า ท่านหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะหรือ ปรวาทีตอบว่า ถูกแล้ว สกวาทีถามว่า จักขายตนะเป็นบุคคลหรือ ละถึง บุคคลมีในจักขายตนะหรือ ละถึง บุคคลเป็นอื่นจากจักขายตนะหรือ ละถึง จักขายตนะมีในบุคคลหรือ ละถึง ธัมมายตนะเป็นบุคคลหรือ ละถึง บุคคลมีในธัมมายตนะหรือ ละถึง บุคคลเป็นอื่นจากธัมมายตนะหรือ ละถึง ธัมมายตนะมีในบุคคลหรือ ละถึง 54 สกวาทีถามว่า จักขุธาตุเป็นบุคคลหรือ ละถึง บุคคลมีในจักขุธาตุหรือ ละถึง บุคคลเป็นอื่นจากจักขุธาตุหรือ ละถึง จักขุธาตุมีในบุคคลหรือ ละถึง ธรรมธาตุเป็นบุคคลหรือ ละถึง บุคคลมีในธรรมธาตุหรือ ละถึง บุคคลเป็นอื่นจากธรรมธาตุหรือ ละถึง ธรรมธาตุมีในบุคคลหรือ ละถึง 55 สกวาทีถามว่า จักขุนทรีย์เป็นบุคคลหรือ ละถึง บุคคลมีในจักขุนทรีย์หรือ ละถึง บุคคลเป็นอื่นจากจักขุนทรีย์หรือ ละถึง จักขุนทรีย์มีในบุคคลหรือ ละถึง อัญญาตาวินทรีย์เป็นบุคคลหรือ ละถึง บุคคลมีในอัญญาตาวินทรีย์หรือ ละถึง บุคคลเป็นอื่นจากอัญญาตาวินทรีย์หรือ ละถึง อัญญาตาวินทรีย์มีในบุคคลหรือ ละถึง ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีกล่าวว่า ท่านจงรับรู้นิคหะ หากว่าท่านหยั่งรู้บุคคลได้ โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์มีในบุคคล ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์มีในบุคคลดังนี้ผิด แต่ถ้าไม่พึงกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์มีในบุคคล ก็ต้องไม่กล่าวว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าหยั่งรู้บุคคลได้โดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า อัญญาตาวินทรีย์มีในบุคคลดังนี้ผิด